ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP 190 แล้วนะครับ เราเดินทาง 190 EP ครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีมาให้พี่ชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆนั่นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับพี่ๆ <coughs> หรือพี่ๆท่านไหนสนใจจะปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับรายการที่หนึ่งเราจะเป็นตรงนี้เลยครับ เป็นนี่ครับเป็นปกหลวงปู่ทิมครับตรงนี้เป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิม นี่ครับวัดรหัสไล่เลย ครับเป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมวัดรหัสไล่ ครับไปสวยอย่างนี้เลยปกหลวงปู่ทิมวัดรหัสไล่ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับปกหลวงปู่ทิมวัดรหัสไล่ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ สวยอย่างนี้เลย รายการที่หนึ่ง ปกหลวงปู่ทิมวัดรหัสไล่องค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ไปสวยตรงนี้เลย ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นเหรียญหนูครับตรงนี้เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษม เนี่ยเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโก ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับ ขนาดนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่2เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมครับตรงนี้รายการที่2เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่3รายการที่3เป็นพระชัยวัฒน์ครับตรงนี้เป็นพระชัยวัฒน์เลยนี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลยครับพระชัยวัฒน์ ครับพระชัยวัฒน์ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย องค์นี้เป็นก้นทองคำนะองค์นี้เป็นก้นทองคำเลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลยชัยวัฒน์ก้นทองคำ นี่ครับเป็นทองคำนะครับองค์นี้ เป็นทองคำเลยนี่ครับก้นทองคำ นี่ครับ เป็นก้นทองแท้ตรงนี้เป็นก้นทองแท้เลยนี่ครับ ทองแท้สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่3พระชัยวัฒน์ก้นทองคำองค์นี้ เอาไปในราคา 1,200 บาท 1,200 บาทเลย 1,200 บาทครับองค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์ก้นทองคำแท้นี่ครับรายการที่3เลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามครับองค์นี้ ครับรูปหล่อหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม ครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อกลวย ไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อกลวย ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับรูปหล่อหลวงพ่อกลวย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย <coughs> รายการที่4รูปหล่อหลวงพ่อกลวยองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาท500 บาทสวยอย่างนี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้รายการที่4เลยนี่ครับไปสวยกันเลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่5รายการที่5เป็นปิดตาพระแก้วครับตรงนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบครับตรงนี้ นะปิดตาพระแก้วหลังแบบ ครับไปสวยอย่างนี้เลยปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่5พระปิดตาพระแก้วหลังแบบองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้เลยนะครับปิดตาพระแก้วหลังแบบองค์นี้รายการที่5เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นกิ่งปวเรศห่มคุมครับตรงนี้เป็นพระกิ่งปวเรศห่มคุม ครับพระกิ่งปวเรศห่มคุม นี่ครับสวยอย่างนี้เลยพระกิ่งปวเรศห่มคุม นี่ครับสวยอย่างนี้เลย ยับรอ5ตรงนี้พระกิ่งปวเรศห่มคุมหลังรอ5ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่6พระกิ่งปวเรศห่มคุมหลังรอ5องค์นี้ เอาไปในราคาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพระกิ่งปวเรศห่มคุมครับตรงนี้รายการที่6เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7เป็นพระสมเด็จครับตรงนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ครับพระสมเด็จวัดระฆัง ครับมวลสัตว์เก่าๆอย่างนี้เลย ครับมวลสัตว์เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่7พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยๆอย่างนี้นะครับพระสมเด็จวัดระฆังครับตรงนี้ รายการที่7เลยนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นเหรียญเงินหลวงพ่อแดงครับตรงนี้เป็นเหรียญเงินหลวงพ่อแดงเหรียญเนื้อเงินนะตรงนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับตรงนี้ ครับเป็นเงินแท้ตรงนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยเหรียญเนื้อเงินแท้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่8เนื้อเงินแท้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป 1,500 บาทครับ 1,500 บาทเลย 1,500 บาทครับตรงนี้เหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อเงินแท้ตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยครับ ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นพระยอดขุนพลนะตรงนี้เป็นพระยอดขุนพลเลย นี่ครับเป็นยอดขุนพลเนื้อชินนะตรงนี้เป็นยอดขุนพลเนื้อชิน ครับไปสวยอย่างนี้เลยยอดขุนพลเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับยอดขุนพลเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่9ยอดขุนพลเนื้อชินองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับยอดขุนพลเนื้อชินนะตรงนี้รายการที่9เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเลย นี่ครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะ ครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนี่ครับสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับสวยอย่างนี้เลยครับ สวยอย่างนี้เลย วัดดูชิมพี่ ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่10เหรียญหลวงปู่โต๊ะองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพร้อมกรอบอย่างนี้เลย รายการที่10ครับองค์นี้นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย ต่อไป11 11จะเป็นง่างตาแดงทรงเครื่องเก่าพวกนี้เป็นง่างตาแดงทรงเครื่องเก่าเลย จับง่างตาแดงทรงเครื่องเก่า นี่ครับ ครับง่างตาแดงเก่าๆอย่างนี้เลย จะไปพิมพ์เก่าตรงนี้ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่11ง่างตาแดงทรงเครื่องเก่าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับเป็นสวยเก่าๆอย่างนี้เลยนี่ครับเป็นพิมพ์โบราณครับตรงนี้ ต่อไป12 12จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าตรงนี้ปี2466เลย นี่ครับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี2466สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยกันเลยครับ จะไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ หลังแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย ครับสวยๆเลยครับ รายการ12เหรียญหลวงปู่ศุกร์องค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆอย่างนี้นะครับพร้อมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยรายการที่12ครับตรงนี้นี่ครับ ต่อไป13จะเป็นเขี้ยวแกะหนุมานครับตรงนี้เป็นเขี้ยวแกะหนุมานเชิญธงเลยครับตรงนี้ เนี่ยเป็นเขี้ยวแกะหนุมานเชิญธง นี่ครับสวยนี้ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ เป็นเขี้ยวแกะทั้งหมดนี้เป็นเขี้ยวแกะเลย นี่ครับ13เขี้ยวแกะหนุมานองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เขี้ยวแกะหนุมาน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย ต่อไป14จะเป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกลวยครับตรงนี้เป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานครับตรงนี้ เป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามครับตรงนี้ นี่ครับรูปภาพเก่าหลวงพ่อกลวย สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย ไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ14รูปภาพเก่าหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรูปภาพเก่าหลวงพ่อกลวยครับตรงนี้รายการที่14เลยนี่ครับ ต่อไป15จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลยวัดโคสิตารามครับตรงนี้ เนาะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลย รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆอย่างนี้เลยรูปหล่อพระเดชวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับรูปหล่อพระเดชวัดหนองโพ ครับเลี่ยมเงินแท้ครับตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้อย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการ15รูปหล่อพระเดิมวัดหนองโพองค์นี้เลี่ยมเงินแท้เอาไปในราคา 1,200 บาท 1,200 บาทเลย 1,200 บาทครับองค์นี้รูปหล่อพระเดิมวัดหนองโพนี่ครับ16จะเป็นหนังแกะตรงนี้เป็นหนังแกะโยนีเลย นี่ครับเป็นหนังนะครับตรงนี้เป็นหนังเลย ครับเป็นหนังเก่าๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเป็นหนังเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้เลยครับ หนังแกะโยนี นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการ16หนังแกะโยนีองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆอย่างนี้นะครับหนังแกะโยนีตรงนี้รายการที่16เลยนี่ครับ ต่อไป17จะเป็นพระสุมปางครับตรงนี้เป็นพระสุมปางเนื้อชินนะตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยสุมปางเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยสุมปางเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับสุมปางเนื้อชิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ รายการที่ 17 ซุ้มพระปางเนื้อชินองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยๆอย่างเงี้ยนะครับซุ้มพระปางเนื้อชินครับองค์นี้รายการที่ 17 เลยนี่ครับ18 จะเป็นอินยืนกอดกันครับองค์นี้เป็นอินยืนกอดกันเนื้อสำริดครับองค์นี้ ครับอินยืนกอดกันเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยอินยืนกอดกันเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ 18 อินยืนกอดกันในสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆอย่างนี้นะครับอินยืนกอดกันครับองค์นี้รายการ 18 เลยนี่ครับ ต่อไป19 จะเป็นหนังช้างแกะขุนแผนครับองค์นี้เป็นหนังช้างแกะขุนแผน2นางครับองค์นี้ นี่ครับเป็นหนังช้างเลย ครับเป็นหนังช้างแกะขุนแผน ครับไปสวยอย่างนี้เลยหนังช้างแกะขุนแผน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับหนังช้างแกะขุนแผน ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ หลังแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับหนังช้างแกะขุนแผน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ 19หนังช้างแกะขุนแผนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป800 บาทครับ800 บาทเลย800 บาทครับ800 บาทสวยๆอย่างนี้นะครับเป็นหนังช้างครับองค์นี้เป็นหนังช้างเลยรายการ 19เลยครับองค์นี้นี่ครับ ต่อไป20จะเป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มครับตรงนี้ เป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาตรงนี้ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเนื้อสำริดครับตรงนี้ นี่ครับแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเนื้อสำริด สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ20แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่าเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ก็จบไปแล้ว20 รายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากดูองค์ไหนเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ